เอาค่ะ
แล้วดูเคสกูโคตรน่ารักเลยวันเนี้ย
แรดแรด
ใครทำเอง
ทำกาแฟหกใส่เคส
Reunion กันที่ MK เซ็นทรัลลาด
ฮะ
เดโคบาท
ดูของแต่ละคนที่มีกัน
เออใช่ 30 บาทเอง
อาย อะไร
ปีเตอร์แรบบิทนะนางไม่ยอมซื้อมาให้อ่ะ
อัน มันแพง
ใช่ไหม
เออ
แง่แหละ
อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ดูของปลาของปลามีอะไรจ๊ะ
ปลานะคะ
เห็นหน้าปลาปะ
นี่ปลามี3ชิ้น เนี่ยค่ะเล็บสีธรรมชาติ
ของป่าไม่ใช่ของ
ของ
มีสี
โอ้ยควัน
มิ้นท์ของ Barry M แล้วก็อายแชโดว์สีน้ำตาลธรรมชาติแค่นี้แหละ
เย่ ชายใส่เร็ว
โต๊ะเล็กไปไหมอ่ะ
แว่นตาซุปเปอร์เหมือน
เห็นหน้าชายยัง
สุดยอด
เห็นละเห็นละ
เห็นละ
อันนี้อะไรจ๊ะ
กูจ่ายเงินเลยล่ะ
รีวิวรีวิว
นี่อะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินก่อน
รีวิว
อะไรอ่ะ
รีวิว
ดีดีครับดีครับมืด
รีวิว
หันข้างหันข้างหัน
ซื้อแผงแบตเตอรี่เลย
อันนี้กล่อง
เออ
ซุปเปอร์เหมือนของเรา
ซุปเปอร์เหมือน
ซื้อมาจากคลองถม
อยากให้ดูนะคะว่ากิฟใส่ถุงอะไรมา
ไหนอะไปไหนแล้วอะ
ถุง
ถุงกอบแก๊บ
ไปไหนแล้วอะ
กับแก๊บแม่บ้าน
เอ้ยอย่าเคลียร์เลยเว้ย
ทั้งหมด กิฟใส่ถุงอันนี้
import
เท่าไหร่วะ
มา
import มาจากอังกฤษอันนี้เลย
โอ้ย
หมดนี่คือหมดตัวเลยเนี่ย
ไหนชายนับตังค์นี่
นี่ใครคิดตังค์อยู่
หมดแล้ว
หมดตัว
เอ้ยไม่ชิ้นเดียวแพงกว่าใครเลยวะ
โอเค บ๊ายบาย
ของป้าแพรโดนเท่าไหร่ป้าแพรสั่งเยอะ